สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง สายๆเนาะครับทางช่องพ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับมามื้อนี้มาเบิง ทางหลังเวที ทางด้าน ครัวเนาะครับเบื้องหลังเนาะครับอยู่ทางหลังเนาะครับนี่ ทางหลังนี่ห้องบองนี้กำลังสิ หัวหน้ากำลังถมดินนี่เลาะสาป่านี่เพื่อจะสร้าง ห้อง เพื่อจะสร้างห้องไว้เก็บสิ่งของ หรือไว้ห้องสำหรับอาจารย์ดนตรีเพิ่นอยู่เนาะครับนี่ นี่นะครับอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็นอนอยู่รถบัสเนาะครับนี่ ปกติเพิ่นสิได้นอนอยู่นำรถบัสก็เลยว่ามัน นั่น บ่สะดวกเนาะครับเนาะบ่สะดวกบ่ควรบ่ปานใดเนาะครับนี่ นี่อาจารย์ดนตรีเพิ่นสินอนอยู่ตามรถบัสนี่ครับพี่น้อง บัดนี้หัวหน้าเพิ่นก็เลยมีแนวคิดว่าเออสิสร้างห้องจักสี่ห้องนี่ ให้ทีมงานอาจารย์ดนตรีอาจารย์โดยการนำโดยอาจารย์สุทินเนาะครับเนาะ นี่ ปกติก็นอนอยู่เทิงรถบัสสองคันนี่ไหมพี่น้อง อยู่ข้างเวทีเนาะเวลา นั่นมันก็บ่สะดวกปานใดเนาะครับนี่กางเต็นท์กางนี่นอนอยู่นี่ อยู่ข้างเวทีเนาะครับ ก็เลยว่ามีแนวคิด สร้างอีกเนาะครับใส่เงินอีกหัวหน้าว่า ใส่เงินอีก เป็นจำนวนหลายบาทอยู่เด้พี่น้อง สร้างมาประเมินก็เกือบล้านไปแล้วเนาะครับ นี่ ถมแล้วเอาดินมาลงแล้วเนี่ยจากนี้ไปนี่ ว่าสิ เฮ็ดมาสี่ห้องจากนี้มานี่จากห้องน้ำเก่ามานี่ มานี่มานี่ ครับพี่น้องนี่จังไดก็ดีก็ค่อยติดตามชมว่าสิสร้างยามใด คือห้องพักอาจารย์ดนตรีเนาะครับเนาะ หลายชีวิตอยู่เด้อาจารย์ดนตรีนะครับ อยากจะไปสัมผัสเพิ่น คือได้ยินข่าวว่า อาจารย์ดนตรี เปิดช่อง สวัสดีครับอาจารย์ทุกคนครับได้ยินข่าวได้ยินข่าวเด้นี่เลยมาถามแต่เช้า
ว่า
คือได้ยินข่าวว่าพากันมีช่องติ
เพิ่นเปิดนะเพิ่นเปิดให้ชมรม
ปาดเปิด ก็คือช่องเดียวร่วมกันเล่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
โอ้สนุกเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยมั้ยเจ้าไหมผู้ใดที่เป็นผู้ถือกล้องไงถามกันอาจารย์
ผมครับ ผมเป็นแมนครับ
เตี้ย โอ้
อาจารย์สวัสดีครับ ผมไพจิตครับ
อ่าแนะนำตัวแนะนำตัวอาจารย์ยังก่อ
ผม ไพจิตครับไพจิต
อาจารย์ไพจิตรเป็นผู้ถือกล้อง
ครับผม อันนี้ผู้ตัดตอนเนี่ยที่มา
โอ้มีมีทีมงานตัดต่อพร้อม
แม่นี่แหละ
ดีดินี่ดีมากๆเลยครับมีทีมงานคือ หลายๆคนหลายๆท่านแหละซอยกันไหม โอ้บัดนี้ป้าที่เป็นมันนี่เจ้นี่นี่บางช่องนี่ครับนี่ นี่เห็นแต่อาจารย์ที่เราแซ่ไปมือเช้านี่มันขึ้นมาผมก็เลยเห็นไอ้ดูเบื้องหน้าช่องหลักด้วย
มันกำหมื่นครับ
น่า ฮะ
เหมือนแล้วครับคนติดตาม
คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งหมื่นครับ
นานแค่มือเดียว เออคือเร็วแต่ว่า บัดเอาไปมาบัดนี้สิเป็นช่องไงสูสีกับช่องหลักกว่านี้นี่ช่องอาจารย์ดนตรีเพราะว่าคนก็รอติดตามมาตลอดเด้อีหลีมีแต่เห็นตาออกช่องนั่นช่องนี้ ครับพี่น้องจะได้ก็ดี อย่าลืม ฝากกดติดตามฝากติดตาม อาจารย์ดนตรีนะครับผู้อยู่เบื้องหลัง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละมีแนวคิดที่ดีคือหัวหน้าเราก็มีแนวคิดเนาะครับเนาะ ก็คือรายได้ก็จังว่ากันพอได้ค่าเอ็มร้อย เอาอีหลีดิ
อ่าซอจุซอจุ
พอได้ซอยจุ สิ้นวิกสิ้นหยังมากครับห้วยสิได้มารวมวงน้ำอยู่แล้วอาจารย์บุตร
ครับผม
อย่าลืมกันเด้อมีช่องแล้ว เอ้ยสิได้มารวมวงน้ำแล้วบาดนี้
มาแล้วมาแล้วครับ
ผู้ลบผู้ลบกล้องตลอดนี่สิให้ออกหน้ากล้องเป็นพระเอกเลยได้ป่ะนี่
ว้ายบาดนี้เขาจะได้เป็นพระเอกดิ
โอ้ลบกล้องตลอดได้ครับนี่นะ
โอ้ดีดีดีมากมาก
ดาราดาราบูเดียวไปเลย
แล้วระบุเลยป่ะเนี่ยพอกวาง
แต่ว่าแต่ว่าบาดนี้คนก็จะได้เห็นการเคลื่อนไหวมือกลองมือเบสมือกีตาร์
เสียบใหญ่ แม่นฮะ
รอๆเพราะว่าแต่ละเทียเวลาเหตุการณ์เหตุงานพวกแต่ละช่องเขาเจ้าก็บ่กล้าไปใกล้เด้
แม่นแม่น
เขาเจ้าก็บ่กล้าไปถ่ายยันกลัวเสียเวลาจังซั่นต่อไปหมู่เจ้าซ้อมหมู่เจ้าเฮ็ดหยังหมู่เจ้าก็ถ่ายกันบ่ล่ะ
แม่น
เอาไปเอามาว่าว่าอาจารย์คือสิโพดแท้หยังอยู่นั่นล้างห่วงไฟติ
ร่างหัวไฟซอยนี้แล้ว
<laughs> โอ้ดีใจนำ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 ที่มีช่อง
พูดได้อาจารย์
อันเทิงเรียนดนตรีเทิงเบื้องหลังก็เป็นสร้างซ่อมเครื่องดนตรีนํครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ที่อาจารย์โอ
เป็นสร้างซ่อมเครื่องซ่อมได้สุแนวครับพวกเครื่องมื้อนี้ครับ
้ ครับผมโอ
เครื่องเป่าเครื่องหยังได้สุแนวนำโรงเรียน
้ เตี้ย
รับจอบอยู่ครับ
เตี้ยโอ้อาจารย์รับสอบอยู่เตี้ย
ครับ ครับโรงเรียนไหนบ่มีงานซ่อมฟรีก็ได้ครับ
โอ้เตี้ย
อาจารย์บุญแล้วสิซ่อมให้ครับ
อ่าคือใจดีนะครับ
ที่ที่สอบอยู่แล้วนี่
นี่นะครับนี่ครับสร้างนี่ครับ
นี่เตี้ยโอ้สร้างโอ
อันนี้หัวหน้าสร้างไงครับ
้นี่ครับหัวหน้าสร้างไง
รับซ่อมบำรุง
ไปอีกแล้วตำแหน่งใหม่มาอีกแล้ว
โอ้
<laughs> ทั้งเรียนทั้งซ่อมครับเสียอย่างเดียวครับ
เตี้ย
อันเฮ็ดแต่งานหลายเพราะได้เมียน้ำเขาครับ
เอ้ยเอาไปเอามาต่อไปบัดนี้คนสิรู้เบื้องหลังเบื้องลึก
อ๋อ ครับได้ก็ได้งวดนี้แหละอาจารย์ครับ
เธอเบิ่งเด้อ
ได้มานี่แหละเป็นดารานี่แหละ
ครับ
หมู่เจ้ามีช่องบัดนี้มันคนสิรู้เบื้องหลังเบื้องลึกการเคลื่อนไหวของอาจารย์ดนตรีแต่ละมือแต่ละเว้นเฮ็ดหยังจังไดเอาไปเอามาโอ้อาจารย์หวังคือได้สมใจเจ้าของนะอาจารย์หวังนี่เนาะ
อืม อ๋อ
ไปทางใดอาจารย์หวังหูข่าวไปเนาะ
ยัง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 บ่รายงานตัวครับเดี๋ยวมื้อนี้เข้ามา
เตี้ยมื้อนี้ก็มาแม่นบ่ ทั้งหมดเฮามีจักมีจัก
สัมภาษณ์ สิบห้าฮะสิบห้า
มีสิบห้าบ่ครับอืมเอาเอายินดีด้วยแล้วก็ดีใจนำ
ครับผม
ทุกทุกท่านของอาจารย์ดนตรีเพราะว่าผู้คำวอนแล้วผู้อยู่เบื้องหลังนี่เลยจริงๆผู้เหนื่อยล้า นี่แหละคือเวลาเฮาเดินทางไปทำการทำงานกับผู้นี่แหละเมื่อยที่สุดนั่งกันยืนกันจนสอดแจ้ง จากสามทุ่มเอาพี่น้องซ้ำนี่ของกระเตยล่า
ก็เศร้าแล้วเนาะ
เอาอีนี่เนาะอาจารย์บุตรเนาะ
ตอนนี้แหละที่เลิกกันเนาะ
เอ้ยนี่แหละต่อไปพระเจ้าก็จะได้เฮ็ดการเคลื่อนไหวให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยเนาะก็จะได้เห็นว่าช่อง
ทีมงานนักดนตรี
อื
สาวน้อยเพชร
ม
แต่ก่อนบ่เคยมีเนาะคนบ่มีช่องน้ำเพิ่น
บ้านแพง
อืมอืมอืมบ่มีบ่มีบ่มี
เพิ่นให้โอกาส ครับผม
นี่แหละใส่ได้บ้างนะหน้าช่องรักกันนะไม่กันนะ นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องนี่นี่นี่ฝากติดตามนะพี่น้องเด้อแต่ว่าที่แน่ๆเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นเหรอ เออ คือมือเดียวนี่คนติดตามเป็นหมื่นป๊าดสุดยอดเลย
นักซ้อมแต่เช้าเลยนี่
อืม ป๊าดก็คือ
ช่องชูครับ
มาตรฐานมีฮอดผู้ตัดต่อครับนี่ นี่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 
นี่ยังนี่
อันนั้นอันนั้นน้องน้องเมีย
นั่นน้องน้อง
น้องเมีย
น้องเมียยังบ่เป็นดาว
น่องหมู ปลาคอกินเป็นบ่ ฮะ
มากินแนวนี้
เตี้ย
กินน้องเมียเลย
บ่
อืม เอา บาดนี้เราจะได้เบิ่ง เราจะได้รับชม ช่องอาจารย์ดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะก็คือเพิ่นร่วมกลุ่มกันเป็นช่องเดียวป๊าดคณะหนึ่งนี่นี่ ถือว่าเป็นคณะหนึ่งล่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่นี่มันก็ว่าเราเห็นแต่ว่าข้ามคืนคืนเดียวนี่
นี่ครับเพิ่งเห็นมาขึ้นนะครับเอากดติดตาม
ป๊าดคนก็กดติดตามไปแล้วตั้งเมื่อคืนนี่เด้อ
แอน
เห็นปุ๊บกดติดตามเลย เมื่อคืนนี่เห็นหัวหน้าเฮ็ดให้เมื่อคืนนี่
แอน
สุดยอดเลยครับก็ฝากทุกช่องทุกช่องของสาวน้อยมันก็จะได้วนเวียนกันนี่นี่เอาไปมานี่ม่วนกรุ๊บเอาไปมาเนาะเอาไปมาม่วนนำกันนี่ตั้งไอ้ที่
ยางส้นกัน
ตั้งไอ้ที่อาจารย์ดนตรีเห็นตั้งแต่ช่องอื่นยางม่วนกันกวนกันอยู่นี่บาดนี้บาดนี้อาจารย์ดนตรีก็จะเริ่มเคลื่อนไหวนี่บาดนี้ เออเริ่มเฮ็ดชีพเฮ็ดหยังนี่บาดนี้
คือแบบปาด
อะไรครับอาจารย์
เอา
คน
นี่บ่นเท่าใดแล้ว คนเบิ่งเขาเบิ่งเท่าใดแล้ว
หมื่นหนึ่งละหมื่นหนึ่งพัน
เออ อืมครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้ข่อยจะไปปรึกษาคนเต็มข่อยสิเปิดบ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามมึงว่าเต็มเต็มสิเปิดบ่ อันเต็มเปิดนี่แฮงสิเงินไปอีกที่บาทนี่ จักสิเว้าข่อยอยากให้อยากอยากให้เราเว้าคอนเทนต์ไหม จักสิเว้าเป็นบ่ซั่นนี่ เอา ให้ลำลำรวยๆให้โชคๆมั่นหมานไปนำกันทุกท่านทุกคนทุกช่อง
ครับขอบคุณครับ
ทุกช่องทุกช่อง Official ของลำเพิ่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา อันที่สิเปิดช่องหยังนี่ปลาตัวนี้
บ่บ่
ฮะ
บ่เปิด
ปลาตัวนี้จะไปเปิดช่องคลอดในช่องหยัง
บ่
<laughs> แต่พอแหลมแล้วว่าข่อยดังกี้มันยังอีกพุ่นมาลุงปุ่มพัวมาพุ่นเบิ่งพุ่นเด้อพูดไหม
เออ
พอลุงตุงนางมาพุ่น จะไปยังบาดพุ่น
เออแบกแต่แนวเดียว
<laughs> เจ้าของช่องยายแหลมลำเพิ่น Official ครับ แล้วก็กำลังสิ
ปลาคอใหญ่เป็น
ปลาข้อใหญ่เป็นหยัง
สายซอยอย่างเดียวครับบ่
สายซอยมา
บ่มักเฮ็ด
เออมามาเฮ็ดเออเอาเอาดูแลหลายๆอย่างหลายๆแนวของวงซอยกัน
แม่น
แต่ว่าในส่วนของอาจารย์ดนตรีนี่คือสิดังกว่าหมู่เด้ปกติคนเปิดช่องนี่เที่ยสิได้หมื่นนี่อย่างน้อยๆคือเดือนหนึง
แม่น
อย่างน้อยๆเด้ อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาอยู่เดือนหนึงจังสิคนติดตามถึงหมื่น อันนี้แค่ขามคืนเดียวนี่ถือว่า
แต่ก่อนนี่เว้าซื่อซะคำว่า
สุดสุดยอดแล้ว อืม
คนติดตามหลักหมื่นนี่
ถือว่าหลาย
ต้องใช้เวลาบักสามสี่เดือนพู้นเดะ
เป็นปีก็มีฮะคนเป็นปีก็มี
เป็นปี เออ
อันนี้ขามคืนครับพี่น้อง ถือว่าดีมากสุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เตรียมก่อนกันแล้วสิเปิดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเตรียมไปตัดผมช่วงไม้ skinhead มานี่เจ้า <laughs> สิเอาช่องจานเต็มเป็นจังไดจานเต็ม เอาผู้ใดก็มีช่องมีช่องไปเปิดบ่เฮาจานเต็ม เดี๋ยวไปถามกันครับพี่น้อง เออ จานเตรียม ให้เจ้ามีช่องกันบ่สุคนแล้วเจ้าสิเปิดบ่
ฮะ
ช่อง YouTube อ่ะ เจ้าสิเฮ็ดบ่
โอ้
โอ้เฮ็ดหยังหันใจใหญ่จะถามคนถามดีๆไหม เฮ้ยคือหันใจใหญ่แท้
ผมจะทำไม่เป็นครับ
ฮะ
คอยเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเป็นพวกบักก้มโทรศัพท์งูๆกิงงาเฮ็ดหยังนี่
อันนี้มันไม่ใช่บู
นะ
YouTube มันนี่ไลฟ์เฟซของผม
เตี้ยเจ้าสิเฮ็ด YouTube เฮ็ดบ่กันคันเฮ็ดก็สิบอกหัวหน้าให้
อ๋อ เพิ่นก็
บ่ สิบอกว่าหัวหน้าโจเฮ็ดช่อง YouTube ให้อาจารย์เต็มแน่
เออ
เจ้าสิเอาบ่
ผมเป็นอาจารย์ครับ
ฮะ เออกระสันคอนไว้เต็มเจ้าสิเอาบ่ข้อยสิบอกให้ ฮะ อาจารย์มันแม่ซุมอาจารย์ดนตรีเขาเจ้าก็เปิดช่องเลยไหมพ่อแหลมก็มีช่องข่อยก็มีช่อง ทุกคนมีช่องหมดแล้วเจ้าสิเอาบ่ ฮะ
คอยบ่อยากเสียสอง
<laughs> จะว่าจังก่อ ว่าจังไหนก่อ ฮะ
คอยบ่อยากมีช่อง
เจ้าเจ้าบ่อยากมีช่อง อ๋อบ่มีช่องก็อยากมีช่องซั่นบ่เอามันบ่ตกลงบ่เฮ็ดมันบ่ บ่เฮ็ดมันบ่
เฮ็ดครับ
เอาเฮ็ดหยังอีกบัดนี้โอ้ยมาหลายแนวเลยว่าฮะ
เฮ็ดจากสักจากสักแหละ
ฮะ
คอยอยากได้แต่ว่าสิสิห้ามคอย คอยเลยบ่อยากเฮ็ด
ครับพี่น้องเดี๋ยวขอจะรายงานให้หัวหน้าฟังหัวหน้าถ้าได้เบิ่งคลิปนี้โปรดพิจารณาญาณในการรับ
แล้วฟัง
รับฟังแล้วก็รับทราบแล้วก็รับพิจารณาว่าสิเปิดช่องให้จานเต็มบ่ เอาจังไดก็ดีเจ้าก็พิจารณาเด้อบอสโจเอ้ยเฮ็ดให้หมดสุคนสุคนแล้วยังอยู่ช่องเดียวเนี่ยก็คือช่องเต็ม หรือไม่เต็ม นั่นล่ะเอาจังไดคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเจ้าก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
ครับ